สิ่งที่เรียกกันว่าผู้ชาย ช่างโหดร้ายทั้งยามรักและยามร้าง ใจชาย เย็นยิ่งกว่าน้ำค้าง แต่บางที ร้อนแรงดังทะเลทราย ช่วยกันเกลียดมาช่วยกันชัง อย่า หนึ่งหวังดีในความเลวร้าย มาสิ มาสัมผัสความตาย อย่าฆ่าผู้ชายให้ตายเหมือนแมลงไฟ
สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับเปิดเพลงให้ฟัง คิดว่าเพลงนี้น่าจะทายชื่อเพลงถูกนะครับแต่อยากทราบว่า ใครเป็นผู้ร้องนะฮะ ใครเป็นผู้ cover
สาบส่ง ลงกระทะทองแดง
ลองฟังเพลงนะฮะมีอะไร ชื่อเพลงอะไรแล้วก็ ใครเป็นผู้ร้องนะฮะใครเป็นผู้ร้อง
แต่เรื่องจูบ ยังวูบดวงใจ
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ทักทายเข้ามานะฮะ
หัวใจ จึงเป็นเช่นนี้
คุณแจ้เข้ามาเลยครับขอบคุณมากครับ
ยอมให้จูบ
อาจารย์แจ้ต้องรู้แน่นอนครับว่าเพลงอะไรนะฮะแต่พอจะทายถูกไหมครับว่าใครร้องครับ
ไม่หนีไปจูบใคร
นี่เพลงนี้เป็นเพลงที่ ได้ทั้งรางวัล แผ่นเสียงทองคำพระราชทานด้วยนะฮะเพลงนี้ก็ สำหรับตัวนักร้อง ก็ได้รางวัลด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องนพคุณจากอเมริกาเขาว่าจะทราบชื่อเพลงไหมครับใครร้องครับคิดว่า น่าจะทายชื่อเพลงถูก
ในดวงตาชาย มี ประกายแวววอนร้อนแรง ขอสาบส่ง
ครับสวัสดีทั้งอาจารย์แจ้แล้วก็น้องนพคุณนะฮะ นะครับขอบคุณ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะครับ
แต่เรื่องจูบยังวูบดวงใจ
<laughs>
เหตุไฉน หัวใจ
แล้วชื่อเพลงพอทายถูกไหมครับคุณอาจารย์แจ้ครับ
ยอมให้จูบโดยดี จูบฉันแล้วตายเสียสิจะ ไม่หนีไปจูบใคร
ในเนื้อเพลงเขาก็บอกฮะชื่อเพลงไว้หน่อยๆแล้ว น่าจะทายได้ถูกนะครับ ครับ ครับก็ชื่อเพลง จูบฉัน แล้วตายเสียเถิด จูบฉันและจงตายเสียนะครับ original นี่คือ คุณลินจงบูนากลินนะครับเป็นคนร้องนะครับเพลงนี้แต่งโดย คำร้องคุณชาลีอินทรวิจิตรแล้วก็ทำนองครูสมานกาญจนผลินนะฮะร่วมงานกันนะครับแล้วก็ประวัตินี้คุณลินจงบูนากลินผู้ร้องเพลงนี้เป็นเพลงแรกครั้งแรกนี่ เป็นเจ้าของแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในปี 2514 นะฮะในเพลงแต่ไม่ใช่เพลงนี้นะเพลงก็รักปักใจแล้วก็ยังได้รับรางวัลดาราทองพระราชทานปี 2510 นะฮะด้วยนะฮะ คู่กับคุณชลินนันทนาครนะครับ แล้วก็ สำหรับเพลงนี้เนี่ยคุณลินจงบุญนากลินอัดเสียงไว้ครั้งแรกเมื่อปี 2509 นะครับ 2509 ส่วน เวอร์ชันที่ฟังไปเนี่ยนะครับเป็นการ cover by น้องหนุ่ยประภัยพันธ์สังกจันทร์จากวงดอกไม้ป่านะฮะจากวงดอกไม้ป่า คุณ น้องนพคุณบอกจูบฉันจงใจเสียเถิด ใช่ครับจูบฉันแล้วจงตายเสียนะครับแล้วก็จบไปอันนั้นก็เป็นเพลงต่อว่าผู้ชายฮะน่ารักน่ารักดีนะฮะเอามาเปิดฟังคุณโดยน้องหนุ่ยประภัยพันธ์สังกจันทร์ปัจจุบันก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของวงดอกไม้ป่านะครับก็รู้จักกันดีเป็นร้องเพลงเป็นนักร้องที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่ง นะครับวันนี้ท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเพิ่มเติมเข้ามาเลยนะฮะ วันนี้เราจะสวัสดีเป็นทางการครับสวัสดีครับผม บุญมาทองสุขนะฮะหนอนพี่หนอนหรือว่าครูหนอนนะครับของนักเรียนทั่วไปเพื่อนๆกันเรียกกันอาจจะเรียกหนอนก็ได้เรียกมากก็ได้นะฮะสมัยชื่อก่อนชื่อบุญมาก มากๆเนี่ยฮะก็คนก็ล้อกันแต่จะมาเปลี่ยนมาเป็นบุญมาศนะฮะบุญมาศนิดหน่อยเปลี่ยนจากกอไก่เป็นสศลาแล้วนะฮะก็ เป็นความเชื่อนะฮะส่วนตัว วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง จะว่าเคล็ดลับก็ได้เคล็ดไม่ลับกะของผู้คนอายุ111 ปี111 ปีนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ111 ปี นี่เป็นเรื่องราวที่มาจากเพจของ OTU Band หรือวงดนตรีศิษย์เก่าชุมนุมดนตรีสากลแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะเป็นรุ่นพี่ที่จบมาแล้วแต่ยังรวมตัวกันเล่นดนตรีอยู่นะฮะมีกิจกรรมร่วมกันอยู่แล้วก็นำมาโดยเป็นบทความจากจีนนะฮะแล้วก็มีผู้แปลก็คือคุณประทีปตั้งมติธรรมก็รู้จักกันดีครับเพราะเป็น เพื่อนร่วมรุ่นสวนกุหลาบ ปีสวนกุหลาบวิทยาลัยนะฮะโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่น 82 คือเข้าไปศึกษาเมื่อปี 2506 ถึง 2510 นะ 2510 แล้วก็ เป็นปัจจุบันคุณประทีปนี่ก็เป็นประธานของกลุ่ม อสังหาริมทรัพย์ที่เรารู้จักคงรู้จักกันดี นะฮะสุภาลัยนะครับโครงการสุภาลัยก็เป็นเพื่อนกันก็เลยขออนุญาตนำมานะฮะนำมาเปิด มาเล่าสู่กันฟังนะครับพูดคุยกันนะครับ สำหรับ เคล็ดลับหรือเคล็ดไม่ลับของผู้เฒ่าอายุ 11 ปีเนี่ยจากผู้เฒ่าคนนี้เป็นชาวจีนฮะอายุ 111 ปีแล้ว นะครับชื่อโจเอี่ยวกวง คือแซ่โจนะฮะโจเอี่ยวกวงนะครับบอกว่าให้ข้อคิด 5 ข้อ ถ้าเหมาะสมกับท่านที่อยากจะมีอายุยืนยาวเกิน100 ปีนะครับก็ ฟังกันดูว่าจะ เป็น หลักได้อย่างไรนะครับจะเป็นยังไง ขอเท้าความว่าคุณโจเอี่ยวกวงเนี่ยหรือว่าเรียกกันสั้นๆว่าคุณโจเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจและการเงินนะฮะเคยทำงานธนาคารแล้วก็เคยเป็นอาจารย์สอนด้วยนะครับแล้วก็ ตอนสักอายุ 50 เขาได้เปลี่ยนชีวิตไปศึกษาเกี่ยวกับอักษรศาสตร์อยู่ 3 ปี แล้วก็ได้เป็นคิดค้นพจนานุกรมการออกเสียงภาษาจีน พจนานุกรมนี่ได้รับการนำไปใช้อย่างแพร่หลายนะครับต่อมาได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดานะฮะเป็นบิดาแห่งการออกเสียงภาษาจีน คุณโจนี่เป็นคนรอบรู้แล้วก็มาศึกษาในทุกเรื่องนะครับเขาเคย พบปะกับไอน์สไตน์นะฮะ ไอน์สไตน์นะฮะ2 ครั้งได้ถึง2 ครั้ง ปัจจุบันคุณโจเนี่ยอายุ111 ปีแล้ว คือตั้งแต่100 ปีที่เมื่ออายุเข้า100 ปีเนี่ยเขาก็เริ่มเขียนหนังสือถ่ายทอดประสบการณ์เกี่ยวกับตัวเองอะ ออกมาให้สังคมอย่างสม่ำเสมอนะครับ ปัจจุบันปรากฏว่าถึงแม้จะอายุ111 ปีแล้ว แต่สมองยังแจ่มใสตายังดีทานได้นอนหลับโอ้อันนี้ก็คือความสุขแล้วครับคือความสุขยิ่งๆเลยนะครับสมองแจ่มใสตาดีนอนได้ทานได้โอ้เป็นสิ่งที่ สุดยอดแล้วครับนะร่างกายเราเหมือนปกติธรรมดาคนปกติทั่วไปเลยสมัยหนุ่มๆสาวๆนะฮะ คราวนี้มาดูเคล็ด จะเคล็ดลับหรือไม่เคล็ดไม่ลับ5ข้อของคุณโจนะฮะโจเอี่ยวกวงท่านมีพูดว่ายังไงบ้างนะครับเรามาดูกันเริ่มจากข้อแรกนะครับ มันเรื่องเกี่ยวกับการกิน คือคุณโจมีลักษณะการกินเพื่อสุขภาพ นะครับ คือคนเรานี่เขาบอกว่า ท่านบอกว่าเขียนไปว่าคนนี้ไม่ได้ตายเพราะอด คืออดอาหารนะฮะแต่ตายเพราะกินอาหาร อย่างไรครับเพราะว่าเขาบอกว่า คนโดยส่วนตัวแล้วคุณโจเนี่ยไม่กินยาบำรุงอะไรเลยนะครับรวมทั้งอาหารรสเลิศทั้งหลายเขาไม่เอาเลยเขาบอกว่าสมัยเมื่อทำงานแบงก์เนี่ยเวลามีงานเลี้ยงมากมาย มีเขาก็อาหารมากมายก็จริงแต่เขาเลือกจะเลือกกินแต่อาหารที่มีสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ แล้วก็ ทำให้ร่างกายดีแข็งแรงนะครับไม่เป็นภัยต่อร่างกายเขาไม่ได้เลือกที่รสชาติหรือว่าที่ราคา หรือหายากอะไรเงี้ยนะเลือกเฉพาะอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ โทษนะ เขาบอกว่าโรคต่างๆที่เราเป็นเนี่ยมันเข้าทางปากเรานั่นนะโรคอะไรฮะโรคของแก่ความดันโลหิตสูงไขมันสูงไขมันในเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เบาหวานพวกนี้ล้วนมาจากปากเพราะอะไรก็เรากินอาหารที่ไม่ดีนะครับที่มีความเป็นอันตรายต่อสุขภาพเราทั้งเรื่องความดันโลหิตสูงทั้งเรื่องไขมันในเส้นเลือดสูงทั้งเบาหวานพวกนี้มันมาเกิดจากปากเราเพราะอาหารใส่ปาก นะก็เลยบอกว่านี่คือการ เคล็ดลับอันแรกคือการกินให้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับควบคุมการกินเพื่อไม่ให้ร่างกายได้มีความเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บของคนแก่ต่างๆผู้สูงอายุต่างๆนะฮะ ข้อที่2อันนี้เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะฮะอารมณ์ คือ หลักคือใจกว้าง และจะอายุยืน ใจกว้างจะอายุยืนคือไง เขาบอกคนเราต้องไม่โกรธ หรืออารมณ์เสียง่าย นะครับแล้วก็เขาเป็นคนที่ยังเชื่อคำสอนใน ทางศาสนาพุทธนะของพุทธเจ้าเราก็ว่าให้ปล่อยวางให้ปล่อยวางนะครับไม่ทุกข์กับสิ่งภายนอกสิ่งนอกกาย แต่ก็บอกจริงๆแล้วตอนสมัยหนุ่มๆเขา เคยนอนไม่หลับมาแล้วคือช่วงหลังเมื่อคิดได้ว่าควรจะต้องปล่อยวางตามหลักของศาสนาพุทธเนี่ยนะครับไม่อารมณ์เสียนะฮะไม่ทุกข์กับสิ่งที่อยู่นอกกายแล้วก็ทีนี้ล่ะก็ หลับสบายแล้วไม่เคยไม่นอนไม่หลับอีกเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไร ถ้าเราจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะฮะ แล้วไม่ว่าจะผิดหวังเสียใจจะโกรธจะอารมณ์เสียไงเขาก็บอกว่า ไม่ทำตัวทำจิตใจให้อารมณ์ปล่อยวางไม่ทุกข์กับสิ่งที่มากระทบนะไม่ ทุกข์กับสิ่งที่มากระทบนะไม่ว่าจะเจอสิ่ง ต่างๆที่จะไปมาจะเป็นเรื่องร้ายเรื่องอุบัติเหตุถูกคนกลั่นแกล้งต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ก็แล้วก็ไม่ท้อแท้ไม่สะทกสะท้านไม่โกรธเคือง นะครับก็บอกว่าอันนี้เหล่านี้คือบททดสอบชีวิต เราจะต้องไม่กุ้มใจกับด้วยการเอาเหตุการณ์ภายนอกโลกมาลงโทษตัวเรา คือให้ปล่อยวางไม่ทุกข์กับสิ่งที่มากระทบนะครับเข้าตรงกับหลักของศาสนาพุทธนะครับคือการปล่อยวาง สิ่งใดจะมากระทบเราก็ไม่ทุกข์มากเกินไปไม่อะไรเกินไป ให้เป็นลักษณะว่าวางทุกอย่าง นะครับแล้วก็อารมณ์ก็จะดีไม่โกรธง่ายนะครับนี่คือเคล็ดลับอย่างที่ทำให้อายุยืนได้นะครับทีนี้เรามาดูอันที่ต่อไป อันที่สามนี่มันเหมือนลักษณะคล้ายกับการดำเนินชีวิตนะฮะ คือคุณโจเอี่ยกวงเนี่ยท่านเป็นคนที่ว่า มีลักษณะการดำเนินชีวิตที่ ง่ายๆคือชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ว่าจะอาหารเครื่องนุ่งห่มหรือที่อาศัยก็คือกินนอนง่ายๆไม่เรื่องมาก กินง่ายอยู่ง่าย แล้วเขายังมีลักษณะว่าชอบ ในการอ่านชอบการเขียนบทความลงหนังสือทุกเดือน นะครับแล้วก็จริงๆแล้วคุณโจเนี่ยไม่ได้เดินทางท่องเที่ยวมากมาย ส่วนใหญ่จะอยู่บ้าน อ่านเขียนหนังสือ ต่างๆดื่มกาแฟจิบกาแฟหรือออกกำลังกายนะครับไม่มีชีวิตที่โลดโผน ยุ่งยากอะไร ทาง เกี่ยวกับทางโลกมากนักคือชีวิตเรียบง่ายๆเรียบง่ายอยู่ส่วนใหญ่อยู่กับบ้านนะครับทำชีวิตให้ดูง่ายๆเรียบสมถะอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็บอกว่าสมัยตอนแต่งงานใหม่ๆเนี่ย แม่เขาเคยให้หมอดูมาดูดวงเขา นะว่ามาบอกมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างหมอดูก็บอกว่าเขาจะมีชีวิตได้อีกอยู่ต่อได้อีก35 ปีเท่านั้น35 ปีเท่านั้นเขาก็บอกว่าหมอดูก็จริงๆแล้วหมอดูก็ไม่ได้ดูผิดอะไร นะครับเพียงแต่ว่าอายุที่เกินมาจาก35 ปีที่หมอดูดูว่าจะหมดแค่35 ปีนั้นเขาเป็นคนเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเอง คือลักษณะการดำเนินชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อให้ ตัวเราเนี่ย มีความปลอดภัยมีสุขภาพที่ดี อายุ ความเป็นอยู่ง่ายๆไม่เป็น นำสิ่งที่ ไม่ดีหรือเป็นอันตรายเข้ามาในชีวิตเราหรือนำอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาในร่างกายเราดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย มันก็ทำให้อายุยืนเกิน กว่าที่ เหมือนกับมาดูจากดวงชะตาแล้วต้องอยู่ได้แค่นี้ก็เกินได้เขาบอกที่จริงก็คือหมอดูอาจจะ ดูถูกแล้วว่าดวงชะตาก็จะเป็นอย่างนั้นแต่เขามาเปลี่ยนแปลงลักษณะการความเป็นอยู่ของเขาถึงทำให้เขาอายุยืนมากขึ้นนะครับแต่นี้เรามาดูห้องข้อที่4ของเคล็ดลับนะครับ คนชรา เขาว่าต้องมี3ไม่หรือไม่3อย่าง ไม่3อย่างคือมีอะไรเพื่อให้ชีวิต ยามชราภาพเนี่ย ง่ายๆไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวายนะเขายึดหลัก3อันไม่3อย่างคืออะไร1ไม่ทำพินัยกรรม 2ไม่ฉลองวันเกิด 3ไม่ฉลองวันตรุษหรือเทศกาลอะไรเนี่ย คืออยู่ให้มีลักษณะว่าไปเรื่อยๆให้ทำให้ทุกวันมีความสุขเหมือนกันไม่ไปเน้นว่าจะต้องมีวันใดวันหนึ่งจะเป็นคือสำคัญ หรือว่าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะต้องรีบทำนั่นให้เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่ฮะก็คือสามไม่ต้องทำรีบทำพินัยกรรมไม่ต้องมีการฉลองวันเกิดไม่ต้องมีการฉลองวันตรุษจีนอะไรนะครับ อันที่5ข้อที่5เนี่ย เขาพูดถึงชีวิตคู่กับภรรยาเขาอะ คือชีวิตคู่ต้องมีการสอดคล้องกัน สอดคล้องต้องกัน นะครับสอดคล้องต้องกันคือภรรยาคุณโจเนี่ยแต่ปัจจุบันก็คงอายุอ่อนกว่านะสัก 7-8 ปีตอนปีนี้ก็93 ปีนะ เขาบอกยกตัวอย่างอย่างว่า ภรรยาชอบดื่มชาแต่เขานี่ชอบดื่มกาแฟ แต่ก็ยกแก้วขึ้นดื่ม ชนแก้วกันพูดง่ายๆว่า ชนแก้วด้วย กันหรือนั่งดื่มด้วยกันร่วมด้วยกันได้ ไม่ว่าเธอภรรยาจะชอบชาตัวคุณโจชอบกาแฟก็โอเคนั่งสังสรรค์กันได้ นะครับมาชนแก้วกันได้ เขาให้ความคิดว่า ชีวิตคู่ไม่ใช่อาศัยเพียงความรักอย่างเดียวนะครับ ต้องเคารพนับถือซึ่งกันและกันด้วย เพราะว่านี่สำคัญนะเคารพนับถือซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ มันเป็นความว่า ต่างคนต่างยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายมีแล้วก็เคารพการตัดสินใจหรือการความเป็นอยู่อะไรเนี่ยมันจะไม่มีการขัดแย้งกันเพราะนั้น มันดีกับความรักบางทีรักกันมากๆแต่ผมเคยมีเพื่อนคบกันนะฮะตั้ง6 ปี รักกันมากใครๆก็ว่าคู่นี้รักกันมากดีใจเมื่อเขาแต่งงานก็ดีใจกันใหญ่แต่ปรากฏว่าแต่งงานกันได้ปีกว่าๆเนี่ยก็เลิกกันแล้ว ฮะมันเป็นลักษณะว่า เหมือนกับว่า ดูเผินๆมีความรักต่อกันแต่เมื่อเข้าเอามาเป็นชีวิตคู่ร่วมกันอย่างที่คุณโจบอกเนี่ยชีวิตมันจะไม่สอดคล้องกัน เมื่อเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้ว สไตล์ชีวิตไม่เหมือนกันสไตล์การดำเนินชีวิตไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นความชีวิตคู่ไม่ใช่ความรักอย่างเดียวจะต้องมีความ เคารพนับถือซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะครับที่คุณโจบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าการดื่มด้วยการชูแก้วขึ้นพร้อมๆกันเนี่ยเหมือนกันต่างคนต่างดื่มน้ำชาคนดื่มกาแฟเนี่ยเป็นกิริยาที่ให้เกียรติน้อยๆเหมือนกับการให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งเขากับภรรยาเนี่ยทำต่อเนื่องมาตลอดนะครับนี่เป็นการเรียกว่าเคารพนับถือซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าคู่สมรสจำนวนมากครับอยู่ด้วยกันยาวนานมากกว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องด้วยกัน นะครับเพราะนั้นจึงมีความสำคัญต่อความสุขที่ในชีวิตใช่มากๆ เขาบอกถ้ามัวแต่3 วันทะเลาะกันที5 วันตบตีกันทีจะมีความสุขได้อย่างไรนี่ก็ให้ข้อคิดอันนี้ดีนะฮะ คือชีวิตคู่มีความรักใช่เราต้องมีความรักต่อกัน แต่ไม่จำเป็น ไม่ใช่จะอยู่แค่ความรักแต่ต้องมีความเคารพนับถือและให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่ น่าคิดครับเป็นสิ่งที่ควรจะต้องยึดไว้นี่คือหลักที่คุณโจ เอี่ยวกวางเขาได้นำเสนอ ต่อ จากประสบการณ์เขานะมานำเสนอต่อสังคม ดูว่าที่เขามีอายุยืนมาถึง111 ปีและภรรยาเนี่ย93 ปีเนี่ย โดยหลักที่ว่า 1 การกินต้องระวัง กินเพื่ออยู่ เหมือนคนไทยแล้วกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินคือกินให้ไปดีต่อสุขภาพนะครับรู้จักกิน2อารมณ์ รักษาอารมณ์ไม่ว่าจะมีสิ่งใดมากระทบอย่าเสียใจอย่าโกรธอย่าผิดหวัง อย่ารุนแรงเกินไปให้วางปล่อยวางตามหลักของศาสนาพุทธ3ก็คือการดำเนินชีวิตเรียบง่ายสมถะ ไม่โลดโผน นะครับแล้วก็3ไม่เร่งรัดในสิ่งที่ เขาบอกว่า3ไม่คือไม่เกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายกับเรื่องพินัยกรรมวุ่นวายกับวันเกิดวุ่นวายกับวันตรุษอย่าไปทำงานคือให้ทำชีวิตให้สม่ำเสมอ เป็นปกติไม่มีอะไรให้มันตื่นเต้น จนเกินไป เร่งเร้าตัวเองจนเกินไปนะครับแล้วข้อสุดท้ายก็คือชีวิตคู่ที่อยู่กับภรรยา นอกจากความรักที่มีให้กันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพนับถือซึ่งกันและกันนะฮะอันนี้เขาบอกว่าสุดท้ายตบท้ายก็บอกโลกนี้ไม่มีอะไร โลกนี้ไม่มีอะไรราบรื่นเราต้องยอมเสียสละหรือเสียเปรียบบ้าง เสียสละหรือเสียเปรียบบ้างนะครับ ดูทุกอย่างให้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่มีปัญหา คุยกันได้นะครับทุกอย่างปรับได้แก้ได้ อารมณ์อย่าขุ่นมัว ไม่เศร้าหมองไม่กังวลนะครับแล้วก็คุณประทีป ตั้งปฏิธรรมที่ผู้แปลก็เลยเติมมาอีกบอกว่าให้มีจิตใจแกร่งแข็งแกร่งใจกว้างเพิ่มขึ้นนะครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับของการมีอายุยืนยาวจากคุณโจเอี่ยวกวงซึ่งอายุถึง111 ปีนะครับนำมาเสนอในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะทั้งเพจของ ศิษย์เก่าในสากลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคุณประทีปตั้งปฏิธรรมผู้แปลด้วยนะฮะก็วันนี้ก็เข้ามา กัน ค่อนข้างจะนะครับเป็นกำลังใจกันทีเดียวนะครับขออนุญาตทักทายกันนะครับเริ่มตั้งแต่ คุณอาจารย์แจ้ครับนิพนธ์ ชัยพยันนะฮะก็รู้จักกันตั้งแต่ที่ ยามาฮ่าก็ขอบคุณนะครับมาน้องนพคุณนะครับจากอเมริกาก็ทักทายกันมาตลอดครับก็ทายเพลงถูกแล้วครับโอเคนะครับแล้วคุณนวลนงครับรับชมอยู่แต่ไม่ได้ทักเข้ามา คุณวีรพัฒน์จอมทะลักนะครับก็ขอบคุณนะครับเข้ามาติดตามกัน นะครับขอให้ติดตามต่อไปครับมีอะไรกันแนะนำกันนะครับ ขออาจารย์ชมพศรและอาจารย์มามีสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับขอบคุณแทนอาจารย์ชมพศรด้วยนะครับก็ดูแลเรื่อง production ให้นะครับ น้องแดงมุสลิมะครับบอกขอบคุณบอกว่าเสื้อสวยโอเคครับวันนี้ก็ใส่ให้ดูสดใสหน่อยนะครับตามหลักเขาบอกวันนี้คือสีนี้เป็นสีของ ของเกิดนะวันเกิดนะฮะแล้วก็คุณสุรีนวลปานะฮะจากที่ปัตตานีครับก็คุณวิภาดาแซนก็เข้าจะรับชมอยู่แต่ไม่ได้เข้ามาทักทายกันฮะคุณสุธารัตน์เจียนายครับ ขอบคุณนะครับได้รับบทความแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเรียบเรียงแล้วก็นำมาเสนอนะครับขอบคุณมากๆครับที่มีข้อท่านใดมี บทความหรือความคิดความเห็นจะให้เสนอในคอนเทนต์ใดหรือบทหัวข้อใดก็ส่งเข้ามานะครับพูดจากันโดยเฉพาะในลักษณะของผู้สูงอายุครับผมก็ปีนี้คือมัน70กว่า70แล้วเขาจะเข้า71เร็วๆนี่นะฮะ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุให้ดูแลตัวเองให้ระมัดระวังตัวเองทั้งสุขภาพร่างกายจิตใจสมองแต่ว่าความเจ็บไข้อย่างที่บอกนะฮะอโรคยาปรมาลาภาเป็นเรื่องจริงนะครับความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐยิ่ง มีเงินแต่เจ็บป่วยนอนติดเตียงไม่ดีแล้วครับว่ามีเงินพอประมาณพอใช้พอสอยแต่สุขภาพแข็งแรงจะไปไหนจะลุกจะนั่งจะไปไหนจะไหนมีความสุขมากกว่านะครับขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ คุณสุรีนวลปานบอกว่า สบายดีนะครับคิดถึงเช่นกันครับสบายดีครับคิดถึงเช่นกันนะครับ น้องคุณบอกว่าสรุปลุงโจเป็นนักพจน์หรือเปล่าครับ พอจริงๆไม่ใช่ครับก็อย่างที่บอกก็เป็นนักการเรียกว่าเป็นนัก เกี่ยวนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็เป็นอาจารย์สอนด้วยนะครับแต่ลักษณะการดำเนินชีวิตของแกเนี่ยอย่างที่เขาบอกแกสมัยหนุ่มๆแกก็คิดมากอารมณ์ไม่ดีอะไรแกนอนไม่หลับพอมายึดหลักของศาสนาพุทธนี่ก็กลายไปว่า รู้จักปล่อยวาง พักผ่อนได้นอนหลับได้นะครับคืออยู่ที่จิตใจนะฮะอารมณ์จิตใจของเรารู้จักความพอเพียงนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องบุหลงครับเข้ามานะครับ ขอยืนกันทุกๆท่านนะครับเช่นกันครับคุณน้องบุหลงอวยพรมากับทุกท่านขอให้เป็นพรสู่ทุกท่านนะฮะ ดร.ดาวิชมุสตาฟามูฮัมหมัดนะฮะ Hi brother Bulmark nice to hear from you. Yes, thank you, nice to see you again นะครับขอบคุณ thank you น้องประภัยพันธ์น้องหนุ่ยประภัยพันธ์สังกจันทร์เข้ามาครับตะกี้ได้นำเสนอเพลงของน้องหนุ่ยไปนะฮะลองแล้วก็ฟังมีอะไรก็ส่งมาฮะมาฟังกันครับเพลงเพราะๆมากมายนะครับ ดร.ดาวิชบอก looking well brother Bulmark thank you, thank you very much, you too นะ น้องแดงขอให้มีสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกท่านครับทุกท่านครับแล้วก็คุณลุงนภามหาวงศ์ครับขอบคุณมิตรที่ดี ติดต่อกันตลอดเวลานะครับก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขแข็งแรงแข็งแรงนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่มาทางนี้มาชมกันถ้าเห็นว่าเป็น เรื่องที่ดีนะครับกันช่วยกันแชร์ออกไปนะฮะสู่สังคมเพื่อให้สิ่งนี้ไปสู่ ผู้คนทุกคนได้ระมัดระวังรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับวันนี้เมื่อพูดถึงเรื่องชีวิตแล้วก็มีเรื่องจะตบท้าย เป็นนิทานอย่าคิดอะไรมากนะครับเป็นนิทานเล่าๆกันสนุกสนุก ลองมาดูนะครับเป็นเรื่องของสามีภรรยาที่ ชีวิตไม่สอดคล้องกันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันทีนี้ ก็เกิดการทำความรุนแรงกันสามีก็เลยมาฟ้องภรรยาขอหย่า นะครับลองฟังดูนะครับฟังดูแล้วคิดว่าศาลจะให้หย่าไหม ศาลจะตัดสินว่าอย่างไรนะครับฝากไว้สำหรับท่าน คุณนิพนธ์บอกน้องอาจารย์จะบอกให้อยากอยู่เกิน100 ปีมากครับ น้อยๆพอครับขอแข็งแรง <laughs> มาฟังเรื่องราวนะครับคือสามีไปฟ้องต่อศาลว่าภรรยาเนี่ยทำเหตุรุนแรง รุนแรงอย่างไร ก็อยู่ในศาล ศาลท่าน ก็เลยถามว่า เหตุใด ภรรยาถึงใช้เก้าอี้ฟาดสามี นะครับศาลก็ถามหน้าบัลลังก์นะครับทำไมถึงใช้เก้าอี้ไปฟาดสามี เราฟังคำตอบภรรยานะครับแล้วคิดว่า ศาลจะตัดสินอย่างไรเมื่อฟังคำตอบของภรรยาภรรยาบอกว่าศาลที่เคารพคะ ดิฉันยกโต๊ะไม่ไหวค่ะ ศาลที่เคารพคะดิฉันยกโต๊ะไม่ไหวค่ะคิดว่าศาลจะให้ ตัดสินออกไปยังไงมาออกมาอย่างไรครับในการที่ฟ้องหย่าสามีฟ้องหย่าภรรยาที่ทำเหตุรุนแรงในครั้งนี้ครับฝากไว้นะครับแล้วคราวหน้ามาคุยกัน สวัสดีครับคุณก็หอยรักดีครับคำดีขอบคุณมากๆวันนี้พอสมควรเวลาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับขอให้แชร์ไลค์ออกไปทั้งแชร์ทั้งไลค์ออกไปเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับช่วยกันฮะทำบุญต่อสังคมไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> บุญหลงฮ่าฮ่ารู้แล้วนะครับ เราจะเจอกันคราวต่อไปคือวันศุกร์ฮะศุกร์ที่5นะฮะ ก็มีเรื่องของที่น้องเล็กตื่นใจส่งเรื่องของพี่อ้วนนะฮะ พี่ ที่กรมประชาสัมพันธ์นะฮะเดี๋ยวผมขอไปนำ เรียบเรียงมาก่อนแล้วจะนำมาเสนอมันลักษณะคล้ายกันฮะกับคนที่อายุ111 ปี มีเคล็ดลับอะไรดีๆมาสำหรับฝากผู้สูงอายุทุกท่านและฝากทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญครับแล้วก็แข็งแรงทั้งกายทั้งใจทั้งสมองนะครับวันนี้พบกันวันนี้วันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับพบกันวันศุกร์ครับ